กิจการเจ้าของคนเดียวคือธุรกิจที่มีเจ้าของเพียงคนเดียว ลงทุนบริหารและรับผลกำไรหรือขาดทุนเพียงคนเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้คือจุดเด่นตั้งง่าย และตัดสินใจง่าย แต่ข้อเสียเจ้าของต้องรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดไม่จำกัด และมีข้อจำกัดด้านเงินทุนค่ะ และความต่อเนื่องของธุรกิจ
ห้างหุ้นส่วนเป็นกิจการตั้งแต่บุคคลสองบุคคลขึ้นไป ร่วมกันลงทุนและดำเนินกิจการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งผลกำไรที่ได้จากการดำเนินงาน ธุรกิจประเภทนี้สืบต่อมาจากกิจการเจ้าของคนเดียว เมื่อกิจการก้าวหน้าขึ้นต้องการเงินทุนและการจัดการเพิ่มขึ้น จึงต้องหาบุคคลมาเป็นหุ้นส่วนร่วมดำเนินงาน ลักษณะของห้างหุ้นส่วน หนึ่ง มีผู้ร่วมเป็นหุ้นส่วนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนำเงินสดทรัพย์สินหรือแรงงานมาลงทุนตามข้อตกลงทำสัญญาร่วมกัน อาจเป็นวาจาหรือเป็นลายลักษณ์อักษร สอง มีการกระทำกิจการอย่างเดียวกันร่วมกัน สาม มีวัตถุประสงค์แบ่งผลกำไรกันตามข้อตกลงค่ะ
ประเภทของห้างหุ้นส่วน หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญผู้เป็นหุ้นส่วนสามัญทุกคนต้องรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดโดยไม่จำกัดจำนวน ซึ่งห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน หรือไม่จดทะเบียนก็ได้แบ่งห้างหุ้นส่วนสามัญได้เป็นสองประเภท หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน หรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ต้องระบุชื่อเป็นห้างหุ้นส่วนผู้จัดการไว้ชัดเจน ซึ่งมีคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน มีฐานะเป็นบุคคลธรรมดา สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ใช้คำว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดประกอบหน้าชื่อห้างหุ้นส่วนเสมอ ประกอบด้วยผู้เป็นหุ้นส่วนสองประเภท หนึ่ง หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบในหนี้สินของห้างหุ้นส่วนเพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนรับ สอง หุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบต้องรับผิดชอบร่วมกันในหนี้สินของหุ้นส่วนโดยไม่จำกัดจำนวน
บริษัทจำกัด คือการแบ่งทุนเป็นหุ้นที่มีมูลค่าเท่า ๆ กัน โดยผู้ถือหุ้นต่างรับผิดชอบจำนวนเงินของตนเองที่ยังใช้ไม่ครบ ลักษณะของบริษัท มีการแบ่งทุนออกเป็นหุ้น ผู้ซื้อหุ้นจะเรียกว่าผู้ถือหุ้น ผลตอบแทนที่ได้รับคือเงินปันผล มีบุคคลอย่างน้อยสามคนร่วมจัดตั้งและทำหนังสือบริคณห์สนธิ บริษัทจำกัดมีสองประเภท คือ หุ้นสามัญ คือผู้ถือหุ้นมีสิทธิออกเสียงในที่ประชุม มีสิทธิได้เงินปันผล ส่วนหุ้นบุริมสิทธิ คือมีสิทธิพิเศษเหนือหุ้นสามัญ โดยจะได้รับเงินปันผลคืนทุนก่อนหุ้นสามัญ แต่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิไม่มีสิทธิออกเสียงในที่ประชุม
บริษัทมหาชนจำกัด มีโครงสร้างเหมือนบริษัทจำกัด คือ ผู้ลงทุนเรียกว่าผู้ถือหุ้น รับผิดชอบจำกัดไม่เกินจำนวนเงินค่าหุ้นที่ยังไม่ชำระ มีคณะกรรมการเป็นผู้บริหาร แต่มีลักษณะบางประการที่แตกต่างจากบริษัทจำกัด คือ มีกลุ่มผู้ก่อการเป็นบุคคลธรรมดาตั้งแต่ สิบห้า คนขึ้นไป และมีกรรมการตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป สอง มีผู้ถือหุ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป โดยผู้ถือหุ้นคนหนึ่งถือหุ้นได้ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหก ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายทั้งหมด และไม่น้อยกว่าร้อยละ ห้าสิบ ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายทั้งหมด ส่วนหุ้นที่เหลือบุคคลใดบุคคลหนึ่งสามารถถือไว้ได้ไม่เกินร้อยละ สิบ ต้องมีทุนที่ตนเองชำระไม่น้อยกว่า ห้า ล้านบาท โดยมูลค่าเท่าๆกัน และจะต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหุ้นละ ยี่สิบ บาท และไม่เกินหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ห้า สหกรณ์คือคณะบุคคลซึ่งร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ดำเนินการโดยกลุ่มบุคคลที่มีความประสงค์อย่างเดียวกัน ร่วมกันจัดตั้งลงทุน เป็นเจ้าของร่วมกันด้วยความสมัครใจ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อขจัดปัญหาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจและสังคมในหมู่สมาชิก รวมทั้งรักษาและส่งเสริมผลประโยชน์ให้สมาชิกให้ดีขึ้น ลักษณะของกิจการ สหกรณ์ หนึ่ง เป็นการร่วมลงทุนของบุคคลตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป โดยไม่จำกัดจำนวน สอง เป็นการร่วมมือกันเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของบุคคลที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมโดยไม่คำนึงถึงสินทรัพย์ สาม ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่ใช่การบังคับ สี่ สมาชิกทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการดำเนินงานสหกรณ์ ห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิกโดยไม่คำนึงถึงผลกำไร หก การจัดตั้งมีการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ไม่ได้อยู่ในบังคับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับสำหรับประเภทของสหกรณ์นะครับซึ่งสหกรณ์นะครับก็จะมีอยู่ หก ประเภทด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์การเกษตรนะครับเป็นสหกรณ์ที่มีสมาชิกประกอบด้วยเกษตรกรนะครับมีหน้าที่ในการจัดหาและบริการแก่สมาชิกในด้านการผลิตการเกษตรนะครับเช่นการจัดหาเงินทุนการจัดหาวัสดุเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆนะครับสองสหกรณ์การประมงสหกรณ์การประมงนะครับจัดตั้งขึ้นในกลุ่มผู้ประกอบอาชีพประมงซึ่งส่วนใหญ่นะครับอยู่ในจังหวัดที่อยู่ในชายทะเลนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมและประกอบอาชีพด้านการประมงครับสามนะครับสหกรณ์นิคมเป็นสหกรณ์ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดหาหรือการจัดสรรที่ดินให้แก่สมาชิกในการประกอบอาชีพรวมถึงการจัดหาและอำนวยความสะดวกในการประกอบอาชีพให้แก่สมาชิกครับสี่สหกรณ์ร้านค้าเป็นสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการการจัดหาสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับจำหน่ายให้แก่สมาชิกในราคายุติธรรมครับห้าสหกรณ์บริการสหกรณ์บริการนะครับเป็นสหกรณ์ที่บริการแก่สมาชิกในด้านสาธารณูปโภคต่างๆเช่นสหกรณ์ไฟฟ้าสหกรณ์แท็กซี่และรถรับจ้างครับและหกนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์ธนกิจนะครับเป็นสหกรณ์ที่มีสมาชิกร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการออมเงินในหมู่สมาชิกเพื่อให้สมาชิกได้กู้ยืมเงินในยามจำเป็นนะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยต่ำตลอดจนให้บริการทางการเงินให้แก่สมาชิกครับ
รัฐวิสาหกิจเป็นองค์กรของรัฐ ทำหน้าที่บริหารธุรกิจและบริการที่จำเป็น โดยรัฐมีทุนร่วมด้วยอยู่เกินกว่าร้อยละห้าสิบ มีการบริหารงานอยู่ระหว่างระบบราชการและระบบธุรกิจ การจัดตั้งรัฐวิสาหกิจทำได้สี่ลักษณะ คือ หนึ่ง จัดตั้งโดยพระราชบัญญัติ สอง จัดตั้งโดยพระราชกฤษฎีกา สาม จัดตั้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สี่ จัดตั้งตามคณะรัฐมนตรี
บริษัทข้ามชาติหมายถึงองค์กรที่มีการผลิตอย่างหนึ่งที่มีลงทุนจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ข้อดีนะคะ คือการลงทุนมีเงินเข้ามาในประเทศมากขึ้น มีการจ้างแรงงานของประชาชนในประเทศเพิ่มขึ้น และได้เทคโนโลยีใหม่ๆ ข้อเสียคือเนื่องจากประเทศที่ลงทุนจะนำเงินออกจากประเทศ ผู้รับลงทุนเมื่อนำเงินงานเมื่อได้ผลกำไรค่ะ
ธุรกิจแฟรนไชส์สามารถเรียกอีกอย่างได้ว่าธุรกิจสัมปทาน เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างสองบุคคลขึ้นไป มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกันในระบบธุรกิจ ปัจจุบันเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก มีบริษัทแม่คอยให้คำแนะนำ เป็นผู้เตรียมใบอนุญาต เทคนิคการขาย การบริหารงานขาย การทำการตลาด ธุรกิจแฟรนไชส์มีผู้เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้ สอง ฝ่าย หนึ่ง เจ้าของธุรกิจผู้ให้สัมปทาน สอง ผู้ขอรับสัมปทาน ประเภทของธุรกิจแฟรนไชส์มี สอง ประเภท หนึ่ง ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใช้สินค้าและชื่อสินค้า สอง ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใช้รูปแบบทางธุรกิจ